แรงดันในบ้านเราเนี่ยมันมีแรงดันเท่าไหร่กันแน่ สมัยเด็กๆก็เห็นพูดว่า220เดี๋ยวนี้มา230ให้ไปเจอ240บ้างทำไม380 400บ้าง416บ้างมันคืออะไรเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรบ้างเอางี้ก่อนเอาตัวเลขเอาตัว3ตัวนี้ก่อนในนิยามของวรทเลย แรงดันระบบ นะหรือแรงดันระบุ หรือแรงดัน nominal ชื่อ3ชื่อเนี่ยแล้วแต่จะชื่ออะไรกันผมเรียกว่าแรงดันระบบแล้วกันนะ แรงดันระบบ ก็คือบ้านเราเนี่ยเราใช้ไฟเนี่ยที่ระบบไฟ single phase 230 โวลต์ และถ้า3 4เฟสไอ้3เฟสเป็นไฟ400 โวลต์นี่คือแรงดันระบบ nominal voltage นะ ไม่ใช่220ไม่ใช่380นะแรงดันระบบของเราคือตัวนี้นะ ต่อมา และแรงดันใช้งานแรงดันใช้งานก็คือ operate voltage ก็เวลาเราเอามิเตอร์ไปวัดที่ปลั๊กเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ได้230อ่ะตอนเช้าทำไมวัดได้240พอตอนกลางคืนทำไมวัดได้เหลือ219 220ไอ้นี่มันขึ้นอยู่กับโหลดไงฮะ ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ไฟถ้าตอนเย็นๆบ้านทุกคนใช้ไฟเยอะๆเนี่ยแรงดันหม้อแปลงก็จะตกลงนะตามสายนะกระแสเยอะๆคุณก็ drop ด้วยที่สายแล้วก็มาถึงโหลดคุณก็ต่ำ อันนี้คือแรงดันใช้งาน operate นะครับ โดยที่ฟังดีๆนะฟังดีๆแรงดัน operate ตัวนี้และแรงดันใช้งานเนี่ย มาตรฐานกำหนดไว้ว่าต้องไม่น้อยหรือมากกว่า 5% ของแรงดันระบบดังนั้นมันเป็นที่มาของ220โวลต์ กับ380โวลต์ นี่แหละครับ คุณลองเอาตัว400โวลต์ ลบ 5% ก็จะออกมา380 230ลบ 5% ก็จะออกมา218หรือ220โวลต์นะครับ โอเคไหม และแรงดันพิกัดล่ะแรงดันพิกัดก็คือแรงดันที่กำหนดอยู่ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ โดยที่ถ้าเป็นหม้อแปลงของการไฟฟ้านครหลวงกฟน.พิกัดแรงดันจะอยู่ที่ 240/416 ถ้าเป็นของการไฟฟ้าภูมิภาค จะอยู่ที่ 230/400 แต่ ถ้าเป็นหม้อแปลงไม่เกิน 250 kVA จะมีแรงดันปรับเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกฟน.แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นให้เราแยกแยะให้ออกก่อน นะครับ